สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของ Speed News มาอัปเดตเรื่องราวในแวดวงยานยนต์กับดิฉันพัชราพิญญาวาสค่ะ รฟม.นะคะ ได้เตรียมที่จะเสนอให้คณะรัฐมนตรีขอเพิ่มวงเงินการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะ อีก หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทค่ะ เนื่องมาจากสาเหตุนะคะ ที่ว่ามีการปรับเพิ่มสถานีและราคาที่ดินเวนคืนที่มีการปรับตัวสูงขึ้นค่ะ นายยงสิทธิ์โรจน์ศรีกุลผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.บอกว่ารฟม.นะคะจะเสนอขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรีให้เพิ่มวงเงินค่าก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูในช่วงแครายมีนบุรีระยะทาง สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรจากเดิมอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทเพิ่มมาเป็น ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทจากการปรับเพิ่มสถานีเป็น สามสิบ แห่งนะคะจากเดิม ยี่สิบสี่ แห่งและราคาที่ดินที่ต้องเวนคืนปรับตัวสูงขึ้นโดยจะเสนอโครงการให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติดำเนินโครงการได้ภายในเดือนตุลาคมนี้และรฟม.ก็จะเสนอให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงหมอชิดสะพานใหม่ซึ่งตั้งเป้าเริ่มประกวดราคาได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งจะเก็บค่าโดยสารนะคะ ยี่สิบ บาทตลอดสายอีกด้วย นอกจากนี้นะคะ รฟม.เองเนี่ยยังอยู่ระหว่างพิจารณาดำเนินการจัดซื้อขบวนรถไฟฟ้าที่จะใช้สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูและสายสีเหลืองประมาณ สามร้อย ตู้ด้วยกันเพื่อให้ราคาตู้รถไฟฟ้านั้นต่ำลงซึ่งในอนาคตค่ะ รฟม.จะต้องใช้รถไฟฟ้าทั้งหมด แปดร้อย ตู้เพื่อใช้กับรถไฟฟ้าหลายสายทั้งรถไฟฟ้าสายสีม่วงสายสีน้ำเงินสายสีส้มซึ่งเป็นรถไฟฟ้าเฮฟวี่เรลจำนวน ห้าร้อย ตู้รถไฟฟ้าโมโนเรลนะคะใช้ สามร้อย ตู้และความต้องการจะเพิ่มเป็น สาม เท่าหรือประมาณ สองพันสี่ร้อย ตู้ในอีก สามสิบ ปีข้างหน้าด้วยค่ะ ขณะเดียวกันนะคะทางด้านของกรมชลประทานนะคะออกมาเปิดเผยสถานการณ์น้ำท่วมในปีนี้ค่ะว่าเกิดจากฝนนะคะที่ตกลงมาจากร่องมรสุมตามฤดูปกติและช่วงหน้าแล้งก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดการแห้งแล้งขึ้นได้นะคะจึงฝากเตือนให้ประชาชนค่ะเฝ้าติดตามข่าวสารและก็เพิ่มความระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ค่ะดร.ปราโมทย์ไม้กลัดอดีตอธิบดีกรมชลประทานในฐานะคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำท่วมในปีนี้นะคะว่าเกิดจากฝนตกจากร่องมรสุมตามฤดูปกติที่พาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกลักษณะของฝนก็คือตกไม่กระจายแต่จะตกเป็นหย่อมๆตกแช่อยู่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมขังอย่างเช่นที่เห็นในกรุงเทพมหานครและจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งจะท่วมขังไม่นานค่ะเพราะว่าปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานั้นมีไม่มากไม่เกิดผลกระทบจนทำให้ล้นตลิ่งแม้จะมีน้ำทะเลหนุนสูงก็จะไม่มีผลอะไร อีก เจ็ดถึงสิบ วันนะคะฝนจะคลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติ เพราะว่าร่องมรสุมได้เลื่อนลงภาคใต้ไปแล้ว ส่วนขณะนี้นะคะพายุได้พัดขึ้นไปทางข้างบนอย่างเช่นที่จีนและญี่ปุ่น ซึ่งไม่มีแนวโน้มว่าจะเข้าไทย แต่ถ้าเกิดพายุในเดือนตุลาคม พายุมีสิทธิ์ที่จะเข้าทางภาคใต้ได้ โดยโอกาสที่ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสานนั้นเป็นไปได้ยาก เวลานี้นะคะภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนั้นฝนน้อย น้ำลงเขื่อนมีน้อยลง ประชาชนควรเก็บน้ำปลายหน้าฝนไว้เยอะๆ หลายเขื่อนนะคะมีแนวโน้มว่าไม่มีน้ำให้เก็บ ในปีหน้ามีสิทธิ์ที่จะเกิดภาวะวิกฤตน้ำขาดแคลนในช่วงหน้าแล้งอย่างแน่นอน สิ่งที่ดีที่สุดในขณะนี้ก็คือเตรียมบอกกล่าวประชาชน ให้จับตาดูและก็เฝ้าระวังอย่าได้ประมาทค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ Speed News ในช่วงนี้นะคะ ดิฉันและทีมงานทุกท่านลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ